หวะ อัดกันจังหวะนี้ครับ
เรฟาน ปั๊มกันจังหวะนี้คามิลโดนรุม3 <laughs> น่ามีปะทะกันครับ นอกเกม ต้องมาแก้ครับ ยอนเจมส์ แล้วก็ทางด้านของ ราชิด
แล้วมาแล้วครับโจนาธานเข็มดีกัปตันทีมไทยครับ ผู้สินต้องห้ามทับก่อนครับ แต่จังหวะที่มูฮัมหมัดราชิดนะครับหมายเลข15นี่ เหมือนจะเข้าไปหาเรื่องซูเปอร์นักสำรองของไทยนะครับ ต้องรีบมาห้ามทับก่อนครับผู้สินทั้ง4คนเลย นี่ครับต้องเรียกโจทานเข็มดีมาคุยครับกับตันทีม ดูครับจังหวะ อัดกันจังหวะนี้ครับ ลีออนเจมส์
มีย่ำมีย่ำ หมายเลข18ของคูเวตครับรับไปเหลืองไป
แจกใบเหลืองนะครับแล้วก็ห้าม ทาง มูฮัมหมัดราชิดด้วยนะครับ
แต่ราชิดนี่ไม่โดนใบเหลืองครับโดนแค่